ช่วงเนี้ยเกิดภาวะเครียดมาก มีคน inbox มาในเพจค่ะ อุ๊ย ชียังไม่ตาย ชีตอบกลับ มีน้อง inbox มาบอกว่า พี่เอแคร์ครับ ถูกหมากัดกีต้องแต่งหน้ายังไง ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาแต่งหน้า ถ้าถูกหมากัดกีต้องแต่งหน้ายังไงค่ะ สวัสดีค่ะ เอแคลร์ค่ะ จากเพจจือปากค่ะ เพจบันเทิงความงามอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ จากหน้าสดๆแบบนี้ ให้กลายเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ประเทศเราเนี่ยมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตแบบเข้าถึง ก็จะมีเว็บชื่อดังอย่างเช่น YouTube เรารู้สึกว่ามันตื่นเต้น มาเริ่มจากการ search คำว่าคลิปตลกก่อน ก็จะเป็นคลิปหมาแมววิ่งไล่กันอะไรอย่างเงี้ย พอมีวันหนึ่งเปิดไปเจอ Beauty Blogger สอนติดตาสองชั้นในสมัยนั้น บวกกับว่าตอนเด็กๆอะค่ะเป็นคนชอบวาดรูปมาก ก็จะมีทักษะการไล่สี แล้วรู้สึกว่าเรามาเจอคลิปแต่งหน้าคลิปเนี้ยมันน่าจะทำได้เนาะ ก็เลยเริ่มหลงใหลการแต่งหน้ามากๆแล้วก็ดูการแต่งหน้ามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีวันหนึ่งเรามีโอกาสได้มีกล้อง1ตัว ได้มี iPad สำหรับการตัดต่อ มีผ้าเลื่อมจะทำเป็นฉากหลัง มีหน้าต่างที่บ้านเพื่อจะได้ทำเป็นไฟสตูดิโอที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าคลิปแต่งหน้าเนี่ยแหละ มันเหมาะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำเป็นคลิปแรกเลยคือคลิปแต่งหน้า มันมี beauty blogger เกิดขึ้นบนประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลยทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่หน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเยอะมาก ถ้าเราจะทำมันต้องไม่เหมือนคนอื่น และด้วยความที่เราอยู่ในสลัมคลองเตยอะไรอย่างเงี้ย culture ที่แบบชอบมากคือการฟังเพลงตื๊ดเพลงแหวน เราชอบเสียงนี้จังเลย มันรู้สึกมันสนุก แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเสียงเหล่านี้มันมาอยู่ในคลิปแต่งหน้า ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ challenge เพราะว่ามันไม่เข้ากันอะมันคือคนละทางอะระหว่างใส่ culture ไปเลยคือนู่นทอดกฐินกับสวยสง่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มทำคือคลิปแต่งหน้าที่ถูกพากย์โดยเสียง ซึ่งคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นเสียงบนรถบัม
จังหวะนี้เราใช้ของ Colourpop นะฮะ ไม่รู้ว่านาทีนี้จะป๊อปหรือจะแป๊กนะฮะ เกลี่ยสีตายาวไปยาวไป โย่โย่
กระแสตอบรับมันก็ดีจริงๆ เพราะว่าคนอ่ะชอบกันมาก ในยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่คนเพิ่งเริ่มทำคอนเทนต์ฝั่ง Facebook ที่เป็นคลิปแนวนอน แล้วมันยากมากที่จะได้ล้านวิว เพราะว่าคนมันไม่ค่อยทำอ่ะ แต่ไอคลิปเนี้ยมันล้านวิวภายในคืนเดียว มันทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนเนี่ยชอบมากๆกับอะไรที่มันมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ชื่อเพจเนี่ยแล้วก็ชื่อ YouTube เองเนี่ยมันต้องแปลกและสั้นเพราะว่าคนจะจำง่ายมากกว่าชื่อที่มันยาว แล้ววันหนึ่งเรียนมหาลัยค่ะที่ม.รังสิตเนาะมันมีช่วงพักเบรก4ชั่วโมงกว่าจะเรียนวิชาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็ขับรถแล้วตรงคอนโซลรถตรงเนี้ยมันมีลิปหนึ่งเป็นลิปแบรนด์ดังแบบแพงมากแล้วก็อุ๊ยตายขอลองทาได้ไหมเพื่อนก็บอกว่าของแม่กู แต่ว่าทาได้ก็เลยทาเลยทาปุ๊บหยิบ iPad ขึ้นมาถ่ายรูปปากรูปนั้นไว้ว่าเออสวยเนอะเออสีสวยจังอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อไหมว่าถ้าใครไปย้อนดูรูปโปรไฟล์เพจของเพจจือปากอะรูปนั้นอะคือรูปเป็นรูปโปรไฟล์แรกของเพจเลย จือปากเพื่อเช็คสีลิปสติกของแม่เพื่อน ทีนี้เนี่ยปัจจัยมันก็มีมากกว่านี้คือรู้สึกว่าที่เราจะเคาะเป็นคำว่าจือปากเลยคือว่าสมัยนั้นอะดาวิกาดังมาก และคำว่าตาปือจือปากที่ดาวิกาแบบยืนถ่ายแบบอะ อะไรอย่างเงี้ยคำว่าตาปือจือปากอะมันจังไรคนอะเราชอบอะคำว่าจือปากนั่นแหละมันเลิศมันชอบคำนี้มากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออนี่แหละชื่อเพจเรา ข้อดีคือหนึ่งเลยนะเรามีชื่อเสียงแน่นอน คือมันก็มีงานเข้ามาภายในคืนนั้นคืนเดียวแล้วลูกค้าก็โอนเงินข้ามปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือได้จับเงินล้านภายในคืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วความซวยคือลูกค้าชอบคอนเทนต์แต่งหน้าอันนั้นเอแค่ต้องลงคลิปอะวันเว้นวันด้วยคอนเทนต์แต่งหน้าแบบนั้นอะเป็นเวลา 1 ปีเต็ม ไม่สามารถหนีไปคอนเทนต์อื่นได้เลย เพราะว่าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วอะเป็นเวลาแบบ 1 ปีอะนึกออกว่าทีแรกก็อยากจะมีทั้งคลิปแต่งหน้าคลิปกินคลิปเที่ยวคลิป vlog ในช่วง 1 ปีนั้นอะเราทำไม่ได้เลย ไม่ได้เลย มันอัดอั้นอะมันอยากทำมากอะไรอย่างเงี้ย พอสิ้นสุด 1 ปีที่ลูกค้าจ่ายเงินจองคิวมา ก็เลยหยุดทำไป 1 ปี เพราะว่าหนึ่งเลยคือก็เกิดภาวะเครียดจากอาการอ่านคอมเมนต์แย่ๆเนาะ แล้วก็ต้องไปทำ thesis จบตอนปี 4ในช่วงที่เราเบรกไป1ปีมันโชคดีมาก เพราะว่าเรายังมีอีกช่องหนึ่งที่เราทำอยู่คือช่องฮิหวีไปฮิหวีมา แล้วก็เพจฮิหวีไปฮิหวีมา ซึ่งจะรวมกับเพื่อนๆอีก 4 คนเนาะได้ออกกองบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราไม่เขาเรียกอะไรอะ inner หรือว่า passion ในการทำคลิปของเราจะยังไม่หายไปถึงแม้ว่าเพจจือปากเราไม่ได้เคลื่อนไหว1ปี โอ้โหสะใจมากเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้เริ่มทำ vlog ทำคลิปท่องเที่ยว คลิปกิน คลิปสัมภาษณ์ ทุกอย่างที่เราเคยอยากทำตอนที่เราเริ่มอ่ะเราได้ทำหมดเลยแล้วมันแบบว่ามั่นใจว่ามันดีมากจริงๆอ่ะในคลิป vlog ในแต่ละ vlog ที่เราทำไป ใช่ไหมว่าคลิปแรกอ่ะที่กลับมาทำอ่ะกลับกลายเป็นคลิปที่ชอบมากที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้เลยอ่ะคือเราเป็นคนรักการเรียนมากๆแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำอ่ะเราก็ต้องมีอะไรที่มันมีส่วนเกี่ยวกันอ่ะก็เลยทำ vlog กลับไปเที่ยวที่โรงเรียนเก่าก็คือโรงเรียนมัธยมวัดท่าทอง ที่นี่ที่ไหน ไปเที่ยวที่โรงเรียนเก่าไปเดินดูบรรยากาศเก่าๆไปหาอาจารย์เก่าๆที่เราแบบนับถืออะไรอย่างเงี้ยคลิปนั้นมันบรรยากาศมันน่ารักมากชอบมาก ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะแบบเป๊ะมากเนาะสมัยก่อนเราเคยทำสมัยคลิปแต่งหน้ายังไงอะเนาะ ลงจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นเป๊ะคนก็จะรอดูพอถึงช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอะมันต้องบังคับตัวเองอะการทำคลิปของเราเนี่ยมันนอกจากการได้รายได้ได้เงินได้ชื่อเสียงเนี่ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดของทั้งหมดเลยอะมันคือเรื่องของความสุขเราอยากทำอะไรก็ตามที่มันด้วยความสุขอะเพราะว่าทุกคลิปมันเหมือนงานศิลปะหนึ่งชิ้นนะทุกอย่างมันต้องเรียงร้อยเวลามันมีงานเข้ามาเยอะเนี่ยมันมีเงินมาครอบไว้ มันแบบว่าบางทีลูกค้าเขา brief มาอย่างเงี้ยเราอยากใส่เสื้อสีแดงเขาให้ใส่เสื้อสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดภาวะที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขในการทำงานมากพออยู่แล้วถ้าเราต้องมานั่งบังคับตัวเองบอกว่าต้องลงจันทร์พุธศุกร์เหมือนสมัยก่อนจะกลายเป็นว่าจะขอปิดเพจไม่ทำคลิปดีกว่ามันไม่มีความสุขอะก็รู้สึกว่างั้นทำตามใจที่ตัวเองอยากทำเว้ยแบบเช่นวันนี้อยากทำคลิปนี้ก็ทำถ้าวันนี้ไม่อยากทำก็คือก็จะเบรกงานไปแล้วก็ค่อยทำมาอีก3วันถัดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่หน่อๆก็คือต้องมีคลิปลงทุกอาทิตย์อยู่แล้วอันนี้ก็สิ่งที่ก็ต้องวางแผนให้เราไม่หายไปไอ้แค่จะพูดกับตัวเองว่ามันจะมีคลิปใหญ่ๆกับคลิปย่อยๆคลิปเล็กๆเนี่ยเราจะมีไว้แทรกระหว่างอาทิตย์ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยอะเราไม่อยาก production ใหญ่กล้อง3ตัวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแบบแค่นั่งกล้องตัวเดียวนั่งบ่นนั่งพูดนั่งอะไรไปของเราคนเดียวเงียบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับไอ้แคร์เพราะว่าเนี่ยคือคลิปที่มีความสุขที่สุดในการทำส่วนคลิปใหญ่จะเป็นคลิปที่เหนื่อยแต่ทุกครั้งที่ลงอะจะโคตรมีความสุขเลยเพราะว่า engagement มันจะดีมากอย่างเช่น Home Tour
จริงๆมูลค่าของมันอยู่ที่27 ล้านบาททำงานเหนื่อยเนาะยายเนาะ เขาทำท่าเหมือนไม่เชื่อหนูซื้อจริง
พามาบ้านใคร
หนูซื้อจริง
มันเป็นคลิปที่มันต้องลงทุนมากหรือว่าคลิปโฆษณาของลูกค้าที่แบบจ้าง production ใหญ่แบบเป็นคลิปกึ่ง vlog คลิปแบบนี้จะใช้เงินใช้ทุนเยอะแล้วก็ใช้เวลาในการถ่ายทั้งวันซึ่งมันเหนื่อยแต่คนดูจะชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูเป็นคลิปที่ตั้งใจอะสำหรับไอ้แคร์นะก็คือจะพยายามลงสลับกันไม่ให้มันแบบน่าเบื่อ ทีมงานสำคัญมากๆค่ะในการช่วยคิดคอนเทนต์นะคะก็จะมีคุณเอแคร์ที่เขาเป็นคนคิดสคริปต์นะคะแล้วก็จะมีน้องเอแคร์เป็นน้องฝึกงานน่ารักมากๆค่ะก็จะเป็นตากล้องนะคะแล้วก็จะมีนายเอแคร์ค่ะที่จะเป็นคนจัดไฟ นะคะแล้วก็จะมีหลานคนใหม่น่ารักมากชื่อเอแคร์ค่ะเป็นคนแบบคอยดูคิวรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีมงานเป็นส่วนสำคัญค่ะ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆนะคะที่อยากจะเริ่มทำ YouTube หรือว่าอยากจะเริ่มทำคอนเทนต์เหมือนกันเนี่ยสิ่งแรกที่หลายๆคนเนี่ยชอบถามตลอดเวลาเจอเอแคลร์แบบตัวต่อตัวเนี่ยจะถามว่าเริ่มยังไงแล้วกูเริ่มยังไงอ่ะกูก็เริ่มจากกูชาร์จกล้องชาร์จโทรศัพท์ค่ะทีนี้แหละสนุกแล้วเพราะว่าเราอยากถ่ายอะไรเราอยากทำอะไรเราทำได้เลยโดยที่ต้องคำนึงว่ามันต้องอยู่ภายใต้ความเป็นตัวเองมันจะมีคำนึงเรียกว่า charisma เราต้องหา charisma ตัวเองให้เจอมันต้องหาเสน่ห์บางอย่างของตัวเองให้เจออัดคลิปเรานั่งดูคลิปตัวเองอะดูซิว่ามันน่าเบื่อไหมแล้วแต่ว่าอย่าเข้าข้างตัวเองนะต้องดูคลิปตัวเองก่อนว่าเราพอใจในผลงานน้ำเสียงหน้าตา บริบทการพูดทักษะการพูดของตัวเองไหมถ้าชอบแล้วเราต้องเปิดคลิปคนอื่นด้วยเพื่อดูว่าตอนนี้ในตลาดเนี่ยเขาใช้เสียงไหนกันการตัดต่อแบบไหนเราต้องไปให้ถึงเขาหรือเราต้องไปให้มันมากกว่าเขาให้ได้ส่วนเรื่องของคอนเทนต์แน่นอนแหละคอนเทนต์ที่มันจะทำให้เรามีความสุขและอยู่ได้ยาวเนี่ยคือคอนเทนต์ที่เราชอบจริงๆและพยายามนำเสนอในมุมมองที่คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายแนวคิดของไอ้แคร์คือเราจะต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนที่ดูคลิปของเราถ้าเราชอบสิ่งนี้เพื่อนกูก็น่าจะชอบสิ่งนี้เหมือนกันถ้าคุณจะทำ YouTube หรือจะทำคอนเทนต์เนี่ยคุณอยากวางตัวเองเนี่ยในตำแหน่งไหนตำแหน่งเพื่อนของผู้ติดตามหรือว่าตำแหน่งเจ้าคนนายคนไปเลยคนผู้ติดตามที่ดูคือเบ๊หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยลองวางตัวเองดู คีย์หลักของการประสบความสำเร็จคือนอน ฉันจะไม่บังคับตัวเอง ตั้งแต่เด็กเราเป็นคนทำงานตั้งแต่เด็กต้องเล่าก่อนว่าเราทำงานห้าง เป็นโบกธงหน้าคอนโดทำงานรับจ้างอะทำงานนั่งแพ็คของรู้สึกว่าเราทำมาหลายอย่างมาก แหกขี้ตาตื่นตั้งแต่เช้าไปแต้มนิ้วเข้างานอะไรอย่างเงี้ยเราทำมาหมด มันก็คำตอบกับตัวเองตั้งแต่สมัยม.6 เลยว่างานประจำเนี่ยมันไม่ใช่งานของเรา เพราะว่าเราไม่สามารถตื่นไปเข้างานได้จริง ๆ เรารักการนอนมากๆ เราให้การนอนคือที่หนึ่งของชีวิต keyword ของเรานะคือเป็นฟรีแลนซ์ที่มีความสุข แต่ก็ต้องได้งานที่ the best ที่สุดจริงๆ ซึ่งงานอิสระมันจะมีความเสี่ยง ถ้ามึงขยันหางาน มันจะได้เงินมหาศาล เพราะว่าวันนี้เราจะทำงานอะไรก็ได้ แล้วเราจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียคือถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย มันก็นอนแอนะคะ ใช้บุญเก่านะคะหนู เอาไงลูก ดังนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้หนูเลือกแบบพี่แล้วนะ ในอนาคตนะถ้าหนูจะเลือกแบบพี่นะ หนูต้องขยัน แล้วก็แบ่งเวลานอนให้ได้สำหรับไอ้แคร์ที่บอกว่าการนอนคือที่หนึ่งคือเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ถ้าเรานอนไม่พอจะไม่สามารถส่งอารมณ์ไปถึงคุณผู้ชมได้ขนาดที่คุณผู้ชมแบบต้องการ ดังนั้นเนี่ย <laughs> key ของความสำเร็จคือการนอนค่ะ นอนเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตร
ใช้ คลิปแรกเลยไหม
ตั้งแต่แรกเลย ถ้าไปย้อนก็ดูสภาพสิ เหมือนขุดได้จากดินอะคือมันเก่ามาก มันอยู่กันมา 5-6 ปีแล้วอะ จือปากแล้วก็ต้องมีปลาทูด้วย ตำนานหนังปลาทู คืออยู่กันมานานมาก ลูกรักเลยอันเนี้ย ที่ใส่แป้ง อีดอกพังดีนัก ถ้า100 กว่าบาทแล้วอุ่นได้รอบเดียวก็พังดีนัก ก็เจอกันหน่อยจ้ะ ใส่แป้งจบ แล้วใส่ได้เยอะด้วย